สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับ ผมลุงธัชพบพี่น้องของเราอีกแล้วครับวันนี้ผมมาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่1กันยานะพี่น้องครับ1กันยาผมมาพบมาเจอพี่น้องและวันนี้ครับผมจะมานำเสนอครับเป็นเลข10ล่าง2ตัวหลักหน่วย หน่วยล่าง3ตัวเท่ากับว่าสูตรนี้ ถ้าสูตรของเราเดินต่อมันจะได้2ตัวล่างอยู่แค่6หางเท่านั้น ใน6หางนี้พี่น้องครับผมจะไปตัดด้วยแต้มล่างที่ผมลงให้พี่น้องดูก่อนหน้านี้นะ แต้มล่าง ผมลงไปแล้วนะครับสำหรับสูตรที่ ถูกมาจากงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับ ผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้อง ครับแล้วเรามารับชมพร้อมกันครับว่า จะได้อะไรสำหรับ10ล่างกับหน่วยล่างวันนี้ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช สูตรเลขพารวยมาพี่น้องครับ ฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำเลยผมจะพาพี่น้องคำนวณเลย แต้ม2ตัวล่างที่ผมจะตัดผมก็เตรียมไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีทำสำหรับสูตรนี้นะครับ มาดูครับผมจะพาพี่น้องคำนวณจาก16มิถุนา ผมไปใช้ร้อยกับหน่วยครั้งที่2บวกรหัส3กับ9เลย อย่างงวดนี้ใช้0บวก7ได้7 7มาบวก3ได้0นะครับผมขอตั้งเรียงมาทางนี้นะ7บวก3ได้0 0บวก9เอา0มาบวก9อีกรอบหนึ่งก็จะได้9ผมใส่ vs ไว้นะผมจะไปชนกับอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่2อันนี้มันเป็นหลัก10อันนี้เป็นหลักหน่วยนะ ผมเขียนตรงนี้ไว้ให้10ล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยล่าง หน่วยล่างผมใช้ปากกาน้ำเงิน มาดูวิธีทำสำหรับหน่วยล่าง3ตัวพี่น้องครับผมให้ใช้หลัก10บนก็คือ9ตัวนี้ นี่นะเอา9มาบวก1ครับ ได้0 0มาบวก1ได้1 1มาบวก6ได้7เท่ากับว่าเราเอาฝั่ง10 2ตัวมาชนหน่วย3ตัวได้6หาง6หางไหนครับ0 1 0 0 0 1 0 7 9 0 9 1 9 7คำนวณจาก16มิถุนาใช้1กรกฎาคมวันนั้นออก9 4 9 2 4 6ตัวที่เรากำลังหาอยู่ทำกันอยู่ก็คือ91ตัวนี้ ออก91 สูตรนี้หลักหน่วยถูก1หลัก10ถูก9ภายใน6ตัว โอเคครับเราถูก91พี่น้องครับมาดูครับงวดต่อมา1กรกฎาคมใช้16กรกฎาคมครับ ร้อยหน่วยครั้งที่2บวกกันงวดนี้จะเป็น1บวก9ได้0 0มาบวก3ได้3ครับเราได้หลัก10คือ3เอา3มาบวก9อีกรอบหนึ่งได้12เราได้หลัก10ที่จะนำไปใช้16กรกฎาคมคือ3กับ2หลักหน่วยพี่น้องครับ หลักหน่วยผมให้ใช้10บนคือ4ตัวนี้ เอามาบวก1 1 6ง่ายๆเลยครับ4บวก1เป็นเท่าไหร่ครับเป็น5ครับ5บวก1เป็น6 6บวก9 6บวก6เป็น12ได้อยู่แค่นี้ครับ เราได้อยู่แค่นี้แหละ จับคู่ชน3 2เป็น6เราจะได้อยู่6หาง3 5 3 6 3 2 2 5 2 6 2 2 6ตัว ออกอะไรพี่น้องครับ16กรกฎาคมออก2 4 5 3 2 4 2ตัวล่างออก2 6หลัก10เข้า2ตัวนี้ หลักหน่วยเข้า6ตัวนี้ พี่น้องครับดูมันเดินตัวที่2สังเกตไปด้วยกันนะ นี่ตัวที่1ที่2ตัวที่1ตัวที่2มา2งวดและ เข้า2 6ถูกครับ ต่อครับผมพาคำนวณ16กรกฎาคมมาใช้1สิงหาครับเรามาดูกัน วันนี้1บวก1เป็น2 2ไปบวก3เป็น5 5ไปบวก9เป็น14ครับ14มาดูสูตรหลักหน่วยทีนี้ ผมให้ใช้หลัก10บนก็คือ2ตัวนี้2ไปบวกรหัส1 1 6 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก6เป็น0เราจะได้5 3 5 4 5 0 4 3 4 4 4 0และผลที่ออก อะไรครับออก50 50มาดูหลัก10คือเลข5หลักหน่วยคือเลข0เราจะถูก50ภายอยู่ใน6ชุดนี้ โอเคครับ ถูกอีก1งวดนะโอเคนะมาดูงวด1สิงหาใช้16สิงหาพี่น้องครับ10หน่วย ครั้งที่2บวกรหัส3กับ9 1บวก2ได้3เอา3ไปบวก3ได้6 6ไปบวก9ได้15หลัก10ของเราคือ6กับ5พี่น้องครับ ส่วนหลักหน่วยครับผมให้ใช้หลัก10บนคือ5 5บวก1จะได้6บวกอีก1จะได้7 7ไปบวก6จะได้13นี่ เอาหลัก10มาชนหลักหน่วยได้อยู่2 3เป็น6 6ชุดมีไหนมั่ง6 6 6 7 6 3 5 6 5 7 5 3ออกเลยครับ รางวัลที่1 9 9 4 8 6 5 2ตัวล่างออก6 3นี่ตัว6 3หลัก10คือเลข6หลักหน่วยคือเลข3โอ้พี่น้องครับ อันนี้มาตัวที่3นะพี่น้องครับทีนี้ อันนี้ตัวที่2หมายถึงลำดับนะครับลำดับที่1ที่2 1 2งวดนี้1 2 3งวดนี้1 2 3ดูหลักหน่วยครับมันจะกลับไป1ไหมพี่น้องครับมันจะกลับขึ้นมา1ตัวนี้ไหมหรือยังไง ออก6 3ถูกอีก1งวดพี่น้องครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดสำคัญซึ่งเป็นงวดปัจจุบันพี่น้องครับที่เราจะนำไปใช้ จริง ก่อนที่จะทำพี่น้องครับผมขอส่งข่าวถึงพี่น้อง FC ที่ขอมานะครับ คั่นรายการนิดนึงผมไม่เป็นไรนะครับ พี่น้อง FC ที่ขอมาครับขอหลัก ขอวิ่งล่างตัวเดียว ชุดที่1อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับสำหรับได้วิ่ง3คู่ชุดถูก6 3ตัวนี้ ผมเอาวิ่งล่างชน2สูตร นี่คือชุดที่2ที่ผมชน งวดนั้นมันได้วิ่ง7พี่น้องครับ เอา3กับ7มาชนกันได้3 7 7 3ออก6 3พี่น้องเลยขอมาชุดนี้เดี๋ยวผมลงให้นะครับ ชุดที่1นี้ส่วนชุดที่ผิดที่มันได้7คือชุดที่2ผมทำชุดใหม่ขึ้นมาพร้อมนะครับพร้อมที่จะมาชนกับชุดที่1ชุดใหม่จะมาชนชุดที่1ฝากติดตามไว้ด้วยพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสโอเคครับ ผมขอวกกลับเข้ามารายการเลยทีนี้ มาดูครับขอให้สูตรเดินต่อนะครับ ร้อยหน่วยครั้งที่2 2บวก7เป็น9พี่น้องครับ9ไปบวกรหัส3เป็น12 2ไปบวก9เป็น11งวดนี้หลัก10ของเราได้2กับ1พี่น้องครับ ได้2กับ1มาแบบนี้เป็นยังไงมั่งครับถูกตาถูกใจไหม2กับ1มาดูครับมาดูหลักหน่วยเลยเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาครับ หลัก10บนคือเลข6เอา6ไปบวก1เป็น7 7ไปบวก1เป็น8 8ไปบวก6เป็น14 นี่มันได้อยู่แบบนี้พี่น้องครับได้อยู่แบบนี้ ถ้าสูตรมันเดินต่อเราก็จะเห็นใน6หางนี้มีตัวไหนมั่งผมตั้ง1กับ2ไว้เลย1และก็2ที่จะอยู่ในหลัก10ถ้าสูตรมันเดินต่อนะพี่น้องนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเดินต่อไหม พี่น้องไปวิเคราะห์เอาเองนะไปพิจารณาเอาเอง ถ้าไม่มีตัวไหนก็อยากเสี่ยงดวงก็ว่ากันไป ถ้า1มา1 7ถ้า1มา1 7 1 8 1 4พี่น้องชอบสักตัวไหมเนี่ยในนี้10กับหน่วยเนี่ยถ้า2มา2 7 2 8 2 4พี่น้องครับ18ผมเคยทำได้อยู่เม็ดเดียวสูตรไหนทำขึ้นมาก็ได้แต่18พี่น้องถ้าเป็น FC เก่าๆจะจำได้ครับวันนั้นผมให้18หางเดียวเลย ในชุดสรุปผมให้18หางเดียวเลย วันนี้มันจะกลับมาหาผมอีกหรือเปล่า18เนี่ยพี่น้องครับ จะเป็นเลข lucky number ให้ผมหรือเปล่าเนี่ย เคยทำได้18แบบนี้แหละหางเดียวเลยสูตรไหนก็ได้แต่18งวดนั้นผมมั่นใจมาก เป็นยังไงบ้างพี่น้องครับ ได้อยู่แค่นี้ยังไม่พอครับ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวเด่นนะครับผมพูดให้ฟังว่า ผมเคยทำได้ตัวนี้มันเคยให้โชคผม ผมก็เลยมาบอกพี่น้องต่อมันจะมาหรือเปล่า แล้วทีนี้พี่น้องครับผมจะเอาแต้มมาตัดดูสิ ผมจะเอาแต้มมาตัดนะ ดูแต้มผมลงไว้ สำหรับพี่น้องเข้ามาใหม่นะใครยังไม่เห็นเลขแต้มล่างที่ผมลงเข้าไปดูรายละเอียดมันนะครับพี่น้องครับพี่น้องจะได้เห็นรายละเอียดว่าวิธีทำยังไงแต่วันนี้ผมจะเอาตัวที่ทำไว้แล้วมาประกบเลย จะได้กระชับเข้ามา แต้ม2ตัวบนแต้ม2ตัวบน นี่ครับพี่น้องครับแต้ม2ตัวล่าง ที่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกผมระเบิดระเบ้อเลยว่าผมคำนวณผิด ตัวสุดท้ายผม ไปบวก1มันได้7890ตามที่จริงมันเป็น6ผมก็ได้มาแก้มาให้ และมันออก63เข้าแต้ม9นี้นะครับ อันนี้คืองวดปัจจุบันไอ้งวดที่ผ่านมา มาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับได้5674 5674ผมจะเอา5674แต้มนะครับ ผมจะเขียนไว้ตรงนี้แต้ม ล่าง 5674นะครับ มาทีนี้ ผมจะมาตัดให้พี่น้องดูสิมันจะได้สักตัวไหมมันจะได้ไหมมันจะเหลืออะไรไหม เข้ามาแต้ม5ก่อนนะครับอันดับแรก1มาในแต้ม5มี1 4ที่แต้ม5พี่น้องครับ1 4เข้าแต้ม5ถ้า1มาในแต้ม6ไม่มี1 5แต้ม7ไม่มี1 6แต้ม4ไม่มี1 3สรุปมี1 4หางเดียวถ้าแต้ม ถ้า10อยู่ในหลักไอ้นี่นะพอมาเข้าชุด1 4จะมาเข้าชุดแต้ม ต่อไปครับถ้า2มาแต้ม9แต้ม0แต้ม9แต้ม0แต้ม6มี2 4เข้าแต้ม6พี่น้องครับ สรุป ถ้าแต้มเราเข้า10หน่วยเราเข้าได้อยู่2หางเท่านี้ ได้อยู่2หางเท่านี้คือ1 4กับ2 6เลยพี่น้องครับ ส่วนวิธีทำพี่น้องครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะอยากจะไปคำนวณย้อนดูนะ นี่วิธีทำครับเดี๋ยวถ้าผมจะบอกไปเดี๋ยวพี่น้องก็ อาจจะไม่มั่นใจถ้ามาดูตัวสูตร จะเห็นแบบนี้ ร้อยที่1บวกหน่วยที่4เลยครับง่ายๆเลยพี่น้องครับใช้หลักร้อยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่4แบบนี้3บวก4ได้7ก็7 8 9 9บวก7เป็น16ออกอะไรครับออก0 6เข้าแต้ม6งวดต่อมาครับ2มาบวก6เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น0 0บวก7ได้7ออกอะไรครับออก9 1เข้าแต้ม0งวดต่อมาครับ6มาบวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก7เป็น16ออกอะไรครับออก2 6เข้าแต้ม8ร้อยที่1บวกหน่วยที่4 9บวก6เป็น15บวก1เป็น16บวก1เป็น17บวก7เป็น24ออกอะไรครับออก50เข้าแต้ม5งวดต่อมาครับร้อยครั้งที่1คือ5 5บวก2เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก7เป็น16ออกอะไรครับออก63เข้าแต้ม9และงวดปัจจุบัน6บวก9เป็น15บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก7เป็น14ก็เป็นที่มาของ5 6 7 4ที่ผมเอามาตัดชุดนี้ ถ้าสูตรของผมเดินต่อมันก็จะมีอยู่2หางนี้ที่มันเข้าแต้มพี่น้องครับ ถ้ามันเข้าแต้ม5ตัวนี้เข้าแต้ม6ตัวนี้ ถ้าเราจะเห็น14กับ24จะต้องแต้มเราเข้า ชุด10หน่วยเราจะเข้านะครับถึงจะถูกพี่น้องครับอ่ะ เดี๋ยวว่า ผมจะไม่ว่าผมไม่บอกนะ ผมเป็นคนคำนวณพี่น้องเป็นคนใช้การตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พี่น้องอย่างเดียวโอเคนะครับขอให้เข้าใจตรงกัน โอเคพี่น้องครับแล้วคลิปต่อไป ผมจะเอาวิ่งล่างตัวเดียว สูตรที่ถูกมาจากงวดก่อนมาลงให้ดูต่อครับและ พี่น้องมาขอแต้ม3ตัวบนมาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ เรียงตามลำดับครับโอเคพี่น้องครับวันนี้คงจะพอแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ